สวัสดีครับทุกคนนะครับลุงเสกจะมาเปลี่ยนจอ อ๊อฟโป้A3s นะครับอ่าฉบับเปลี่ยนเองนะครับไม่ได้เข้าที่ร้านนะครับตัวนี้ก็เป็นจอเก่านะครับแตกเป็นของหลานนะครับทำแตกก็ จอดทิ้งไว้หลายเดือนแล้วนะครับหลานบอกว่าจำรหัสหน้าจอไม่ได้ครับเออก็งานเข้าอีกนะครับตัวนี้ก็เป็นจอที่เราสั่งซื้อมานะครับเพื่อนๆคนไหนที่ซื้อจอมาติดเองนะครับผมแนะนำว่ามันไม่เหมือนที่ร้านนะครับคือถ้าเพื่อนๆใส่แล้วนะครับเทสให้เรียบร้อยอย่าเพิ่งแกะสติกเกอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่าย้ำว่าอย่าเพิ่งแกะสติกเกอร์ออกนะครับให้เรา test เราก็สัมผัสดูถึงมันจะหนืดก็ไม่เป็นไรนะครับอย่าเพิ่งไปแกะออกนะครับแล้วก็ อ่าอย่าเพิ่งประกอบหรือว่าติดกาวนะครับถ้าติดกาวแล้วเกิดจอมีปัญหานะครับส่งเคลมยากนะครับผมบอกไว้ก่อนนะลุงเสกเนี่ยจะติด แปะไว้เฉยๆแต่ยังไม่ทากาวจะไม่แกะสติกเกอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้ขอบอกไว้ก่อนนะครับ อ่าเพื่อนๆคนไหนที่แบบ ใช้แล้ว test ดูปุ๊บใช้งานได้พอเราลงกาวไปแล้วมันมีปัญหานะแล้วก็เวลาจะเคลมร้านเนี่ยเคลมยากนะอันนี้ผมบอกไว้ก่อนก็คือให้ใช้สูตรเหมือนลุงเสกเนี่ยอย่าเพิ่งแกะอะไรทั้งสิ้นนะครับแค่ประกอบแล้วเปิดดูว่าติดไหมแล้วก็ทัดดูก่อนนะครับทิ้งไว้สักหนึ่งวันหรือ สองสาม ชั่วโมงเปิด YouTube เล่นเฟซอะไรอย่างนี้นะครับอย่าไปใช้ความรุนแรงเนาะเดี๋ยวมันจะมีปัญหามานะครับก็ลองประมาณนี้เดี๋ยวลุงเสกขอเปลี่ยนก่อนนะครับอันนี้ก็แกะเรียบร้อยแล้วก็เวลาเราจะ ติดจอลงไปหรือว่าทากาวนะครับควรที่จะ ใช้อะไรก็ได้นะครับไล่เอาเอากาวออกให้หมดนะครับขอบด้านข้างพอเวลาเราลงจอแล้วทากาวไปแล้วมันจะไม่สนิทนะครับอ่ามันจะมีปัญหานู่นนี่นั่นหรือจอนูนนะครับพื้นไม่เรียบอะไรประมาณนี้ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับประมาณนี้เดี๋ยวลุงเสกขอประกอบจอก่อนแป๊บหนึ่งนะเพราะว่าขากล้องมัน มันเกะกะตรงนี้นะครับมันมันทำงานไม่สะดวกเนาะประมาณนี้ก่อนนะครับ ทีนี้ตัวด้านในเนี่ยผมยังไม่ทันได้ แกะไอ้พวกสติกเกอร์มันออกนะครับ ผมจะเอากระดาษเนี่ยรองไว้ข้างหลังนะครับเพราะว่าเวลามันมีปัญหามาเนาะเราจะส่งจอหรือว่าเคลมนะครับพยายามทำไม่ให้จอด้านหลังเออมันมีรอยขีดข่วนนะครับทีนี้หลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาเปิดดูว่าเออมันจะติดหรือเปล่านะครับอ่า นี่ลุงเสกขอเปิดดูก่อนนะครับ ไม่ติดนะน่าจะแบตหมดนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราเอ่อเสียบสายชาร์จเข้าไปนะครับ อ่าก็ขึ้นสัญลักษณ์ Oppo ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าจอที่เราประกอบเนี่ยใช้งานได้นะครับแต่ว่า จะสัมผัสได้หรือไม่ได้อันนี้ยังไม่รู้นะครับเพราะว่า มันติดรหัสไอ้ตัวนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวลุงเสกขอแก้ไขก่อนนะครับ นี่จะมาเปิดดูนะครับหลังจากที่ชาร์จแบตเตอรี่แล้วนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่าติดแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ตอนที่เราเปิดเครื่องมานะครับ ปล่อยไว้สักพัก อ่าสองถึงสามนาทีนะครับ ให้ ระบบของจอเขาทำงานก่อน หรือว่าให้เขาอ่านค่าก่อนนะครับ บางทีตอนเราเปิดมาเนี่ยทัชไม่ได้ทัชไม่ไปนะครับอ่าเพราะว่าจอเราเพิ่งเปลี่ยนมาเนาะแล้วก็มือถือ ทิ้งไว้นานด้วยนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาในการ support ของหน้าจออยู่นะครับ ก็เราลอง touch screen ดูหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ว่าเอ๊ะ ตัวหนังสือไปไหมตัวเลขวิ่งไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ตัว นี่นะครับ พอ อ่าเราเปิดมานะครับ ก็ให้เรามา touch ตรงนี้ก่อนนะครับ ดูว่าตัวเลขใช้งานได้ไหมนะครับ อันนี้ผมก็ได้ทดสอบดูแล้วนะครับอ่าผมก็เลยเอามาทำเป็นคลิปให้ดูว่าเออเวลาเราประกอบจออะไรก็แล้วแต่ให้เรา touch screen ทุกอย่างนะครับอ่ะกดตัวเลขนะครับอ่า นี่นะครับ อ่าก็โอเคเนาะบางท่านอาจจะซื้อจอมาบางทีก็อาจจะโดนจอเน่าจอเสียก็มีเนาะก็ขึ้นอยู่กับร้านค้านั้นด้วยนะแต่ทำเหมือนลุงเสกนะครับ เวลาเราลงจอหรือลงอะไรก็แล้วแต่นะครับ อย่าเพิ่งลอกสติกเกอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ การปัญหามัน เกิดตามภายหลังมาเราสามารถที่จะเอาจอไปเคลมได้นะครับอ่ะหลังจากที่เรา test ตัวตัวหนังสือแล้วเราก็ มา test แบบอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือจิ้มตัวจิ้มตัวแอปให้มันลอยขึ้นมานะครับ แล้วก็ลากอ้อมอ้อมนี่นะครับ ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับอ่ะสังเกตดูเนาะแล้วก็อย่างนี้นะครับอ่าถือว่าปกติแล้วนะครับ ใช้งานได้อ่ะใช้งานได้นะครับอ่ะ ประมาณนี้นะ อ่ะเดี๋ยวจะลองล็อกหน้าจอดูนะครับ ว่าล็อกแล้วดับไหมอ่า อันนี้ดับเนาะอ่ะลองเปิดดูนะครับ อ่าเปิดก็ใช้งานได้ปกติอ่าโอเคเนาะก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่ลงจอเองหรืออะไรเองนะครับ โดยที่ไม่ได้ผ่านร้านนะครับ ก็ผมเอามาบอกเบื้องต้นประมาณนี้นะครับ เวลาลงจอนี่มันก็จะมีการ burn การ drop การหน่วงการช้าการดืดนะครับ ขอให้ test หนึ่งวันเต็มๆนะครับ test ไป test มาอย่าเพิ่งลงกาวนะครับ ถ้าตราบใดที่เราลงกาวแล้วนะครับ จะไม่สามารถเคลมจอได้นะครับอ่าเหมือนลุงเสกนะครับ ประมาณนี้เห็นไหมลุงเสกก็ อ่าจะไม่ลอกสติกเกอร์ จะไม่ลอกอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าลุงเสกจะ test ให้มันครบ ตามกำหนดของลุงเสกจะ test ไว้สักสามวันนะครับ ก็คือเปิด YouTube ทิ้งไว้เลยเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ฟังเพลงนู่นนี่นั่นนะครับอ่ะ นะครับก็ นี่ เห็นไหมครับ ก็ใช้งานได้ปกติอ่ะ เราก็จะมาพิมพ์ดูนะครับ ว่าเอ๊ะมันพิมพ์งานได้หรือเปล่าเนาะ นี่นะครับ อ่า ได้ทุกตัวนะ อ่าโอเคได้ทุกตัวเนาะ ครับใช้งานได้ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็มือถือของลุงเสกเนี่ยติดรหัสล็อกหน้าจอลุงเสกก็ได้ทำการไปปลดล็อกที่ร้านนะครับ ก็ราคาก็ขึ้นอยู่กับร้านนั้นๆนะครับอ่าใครอยากรู้ราคาเท่าไหร่ก็สามารถ เอ่อถามได้ใต้คลิปนะ เดี๋ยวลุงเสกจะตอบให้นะครับ คลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ